ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนั้นจะสามารถกำหนดทุกอย่างได้ เข้ามาแล้วจะสั่งให้เป็น1 2 3 4จะขอคืนพื้นที่2 3 4ซึ่งผมเชื่อว่า สิ่งที่เขาคิดแบบนี้ มันไม่มีเหตุไม่มีผล อย่าลืมนะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่โบราณสถาน มีกฎหมายมีพระราชบัญญัติ มีกระทรวงทบวงกรมที่เขารับผิดชอบ อันนั้นถ้าพูดถึงผมพูดในประเด็นแรก scenario แรกที่คิดว่าเขาคงอยากจะทำจริงๆ สวัสดีครับแฟนรายการ Live Talk นะครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเรามีนัดกันที่เพจของอาจารย์จักรพันธ์ชูเพชรนะครับนะโดยเฉพาะวันจันทร์กับวันศุกร์นี่ก็เป็นรายการสดที่เรามาพูดคุยกันส่วนวันเสาร์ ก็จะเป็นการนำเอาคลิปที่ผมให้สัมภาษณ์ในรายการของพี่ภาคภูมิกับพี่โอนะครับ เล่าข่าวเด่นเล่นข่าวดังจากฟ้าวันใหม่หรือ Blue Sky นะครับมารีรันอีกครั้งหนึ่งตอน 20 นาฬิกาของวันเสาร์ ส่วน 20 นาฬิกาของวันอาทิตย์ก็จะเป็นการรีรันอีกครั้งหนึ่ง ของ คลิปเรื่องรายการปกบ้านป้องเมือง จาก YouTube ทิศทางไทยนะฮะอันนั้นก็เป็นรายการที่ผมทำเป็นประจำนะฮะก็พูดง่ายๆก็คือว่าเรามีนัดกันที่เพจของอาจารย์จักรตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับนะมาพบกันทุกวัน ทักทายกันเช่นเดิมนะครับนะฮะคุณแอนโซโรเข้ามาแล้วนะครับคุณจุธามาศมาแล้วนะครับคุณยอดระยองแดดมาแรงเลยบอกเช่นนั้นคุณสิริรัตน์จากกทมหัวใจสีน้ำเงินและสีฟ้าหรือเปล่านะ ฮะคุณอัชราสวัสดีครับบอกชัดนะขอบคุณมากครับคุณกมลพรมาแล้วนะฮะ ก็อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้กราบขออภัยจริงนะครับอยู่ในช่วงของการ ติดภารกิจก็เลยไม่ได้ทำรายการนะครับคุณพรทิพานะครับคุณศรีภาคุณกุ้งรังสิตขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณยอดบอกว่าแชร์ให้แล้วเยี่ยมมากครับ พี่ทศวรรษขอบคุณมากเลยครับนะพี่ทศวรรษส่ง ของดีแก่งคอยมาให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณอารีจากจันทบุรีคุณแก๊ปครับจากราชบุรีชัดเจนนะครับคุณเครือมาศโอ้ชอบชื่อจังเลยอ่ะเพราะจังเลยเครือมาศนะครับ คุณ ฤดีพรนะครับจากชะอำนะชะอำผมไม่ได้ไปนานมากจริงๆนะครับคุณจินนี่มาแล้วนะครับพี่ทองสุนครับขอบคุณมากๆครับคุณยุพาคุณถี่หวัดดีครับนะฮะคุณธวัชชัยกำลังชมอยู่นะครับคุณวรรณภาก็มาครับวันนี้กรุงเทพร้อนมากคุณเจสวัสดีครับผมนะฮะเอาละครับ วันนี้อากาศร้อนจริงๆนะฮะแล้วก็ในหลายๆพื้นที่ก็มีฝนลงบ้างประปรายแต่ที่แน่ๆคือมันร้อนแบบร้อนอบอ้าวนะครับเพราะว่ามันมีฝนบางที่บางที่ก็ไม่มีฝนนะครับ จริงๆแล้วเรื่องของการบ้านการเมืองวันนี้ถ้าไม่หยิบประเด็นนี้มาพูดคงไม่ได้แน่ๆนะครับ เพราะว่าผมเห็นข่าวของว่าที่ผู้สมัคร ผู้ว่ากรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกลนะฮะ นายวิโรจน์นะครับออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็พยายามจะยิงประเด็น จะด้วยเหตุผลความตั้งใจจะทำจริงๆหรือเหตุผลที่รู้ทั้งรู้ว่าทำไม่ได้หรอกเพราะด้วยตัวกฎหมายและก็อำนาจหน้าที่ของ ตัวของผู้ว่ากทมอาจจะทำไม่ได้หรือแม้กระทั่งว่าโอกาสเป็นไปได้ไม่ได้หรอกว่าโอกาสที่มันจะเกิดที่นั้นเป็นไปไม่ได้ก็เพราะว่านายวิโรจน์ไม่น่าจะมีโอกาสชนะการเลือกตั้งหรือจะเหตุผลใดๆก็ตาม แต่การที่นายวิโรจน์ออกมาพูดถึงขอคืนสนามหลวงเนี่ย มันจุด ประเด็นได้ อย่างน่าสนใจนะครับ น่าสนใจอย่างแรกก็คือว่า จากกรณีผู้สมัคร ผู้ว่ากทมตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับของพรรคก้าวไกลผมใช้คำว่าตัวเล็กๆเหตุผลก็เพราะว่าไม่ได้ติดอยู่ในอันดับหนึ่งของโพลที่ออกมานะครับเพราะว่าโพลออกมาก็เป็นคุณชัชชาติก็ต้องถือว่าเป็นตัวใหญ่ๆนะครับเพราะคุณชัชชาตินั้นถ้าเทียบคะแนนระหว่างคุณชัชชาติที่เป็นคะแนนโพลนะฮะกับคุณวิโรจน์นั้นก็ถือว่าคุณวิโรจน์นั้นเป็นผู้สมัครตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับนะ การที่ออกมาพูดแบบนี้เนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยกันหรือเปล่าที่จะทำให้ความเป็นตัวเล็กๆกลายเป็นเสียงดังมากขึ้น บ่อยครั้งในเชิงของการตลาดเชิงของการที่จะอยู่บนพื้นที่ข่าวนั้น การนำเสนอมุมมองหรือวิธีคิดอะไรที่มัน แหวกแนว มันหลุดออกไปจากกรอบที่อื่นเขาพูดเนี่ยก็จะกลายเป็นประเด็นหนึ่งที่สื่อจะหยิบขึ้นมาพูด คล้ายๆกับ ยุทธศาสตร์ของเต้นะครับนะฮะของเต้ที่เป็นสส ที่เป็นพรรคเล็กๆตัวเล็กๆแต่เขาใช้ ยุทธศาสตร์นี้ในการที่อยู่ในพื้นที่ข่าวแล้วก็ทำให้คนรู้จักเขาทั้งประเทศผมก็ไม่รู้นะครับว่า นี่คือยุทธศาสตร์ที่นายวิโรจน์ใช้หรือเปล่า แต่การที่มาพูดว่าขอคืนสนามหลวงนั้น มันได้สะท้อนอะไรเยอะมากเลยนะครับ เอาละถ้าเรามองแบ่งออกเป็น2 scenario นะครับ scenario แรกก็คือเรามองว่านายวิโรจน์ อาจจะอยากทำอย่างนั้นจริงๆจะด้วยทำอยากทำด้วยตัวเองหรือว่าคนที่มีอำนาจในการที่ทำให้เขามีความคิดเช่นนั้น ทำให้เขารู้สึกอยากทำอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า อ่ะถ้าสมมติว่าเขาอยากทำจริงๆก็ต้องย้อนกลับมาว่า ถ้าอยากจะทำเช่นนั้นจริงๆอย่างที่เขาจะพูด ทวงคืนสนามหลวงอย่างที่เขาฝัน โดยข้อที่จริงเขาเข้าใจหรือเปล่าว่าอำนาจหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนั้นไม่ได้หมายความว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครนั้นเป็นเจ้าของกรุงเทพมหานครที่จะสั่งอะไรได้กำหนดอะไรได้นะครับ ภายใต้พื้นที่ของกรุงเทพมหานครนั้น ยังคงมีกฎหมายอื่น ยังคงมีหน่วยงานอื่นมีกระทรวงทบวงกรมอื่น ที่มีอำนาจหน้าที่ กรุงเทพมหานครไม่ใช่รัฐอิสระ ที่คิดว่าตัวของ นายกโทษทีตัวของผู้ว่ากรุงเทพมหานครนั้นจะสามารถกำหนดทุกอย่างได้ เข้ามาแล้วจะสั่งให้เป็น1 2 3 4จะขอคืนพื้นที่2 3 4ซึ่งผมเชื่อว่า สิ่งที่เขาคิดแบบนี้ มันไม่มีเหตุไม่มีผล อย่าลืมนะครับว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่โบราณสถาน มีกฎหมายมีพระราชบัญญัติมีกระทรวงทบวงกรมที่เขารับผิดชอบ อันนั้นถ้าพูดถึงผมพูดในประเด็นแรก scenario แรกที่คิดว่าเขาคงอยากจะทำจริงๆมันก็สะท้อนให้เห็นว่า เขาขาดการศึกษาขาดการเข้าไปเรียนรู้ข้อมูลหรือว่าข้อจำกัด ก็เลยทำให้เราคิดไปถึง scenario ที่2ว่าเอ๊ะหรือจริงๆแล้วเขาก็รู้ ว่ามันทำไม่ได้หรอก แต่ที่โยนประเด็นนี้ขึ้นมาก็เพราะมันมีบางอย่างที่เป็น hidden agenda ที่ซ่อนอยู่ จะหยิบโยงกับคำว่าสนามหลวง ซึ่งคำว่าสนามหลวงเนี่ยมันหยิบโยงกับคำว่า สถาบันพระมหากษัตริย์หรือเปล่า และถ้ายิ่งย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของสนามหลวงซึ่งแต่ก่อนก็คือในสมัยก่อนในประวัติศาสตร์ก็คือทุ่งพระเมรุนะ ทุ่งพระเมรุ ใช้ในพิธีกรรม ในการเผาพระบรมศพของพระองค์สานุวงศ์ ตรงนี้หรือเปล่า ที่เป็นสิ่งที่เป็น hidden agenda ที่อยู่ในความคิดของนายวิโรจน์และพลพรรค ต้องการจะทำเรื่องนี้ ให้มันหยิบโยง ไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่หรือไม่ และตรงนี้หรือเปล่า ที่คาดหวังว่าอันจะกลายเป็นกระแสที่ทำให้เกิด ความขัดแย้งขึ้นระหว่างคนที่อาจจะเชื่ออย่างที่นายวิโรจน์พูดหรือว่าอาจจะไม่ได้ศึกษาถึงความเป็นมาในประวัติศาสตร์แล้วก็ เชื่อตามที่กลุ่มก้อนของนายวิโรจน์พยายามจะ สร้างกระแสขึ้นมา ผมมีความเชื่อจริงๆนะว่าลึกๆแล้วเนี่ย ไม่ต้องอาจจะไม่ใช่ลึกก็ได้อาจจะเป็นเขารับรู้อยู่แล้วเนี่ยผมก็ยังมีความมั่นใจนะครับว่า โดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมคิดว่ากลุ่มก้อนของนายวิโรจน์และก็พรรคก้าวไกลเองก็น่าจะรู้สถานภาพดีว่าโอกาสจะชนะเป็นผู้ว่ากทมนั้นน่ะ ยาก ใช้คำว่ายากนะครับ เพราะนายวิโรจน์เอง พอก่อนที่จะประกาศตัวที่จะมาเป็นว่าที่ผู้สมัครนั้นก็ดูเหมือนว่าไม่ได้มีความมุ่งมั่นที่จะชนะจริงหรอก ดูจาก คำพูดที่ใช้ก็บอกว่าจะชนบ้างจะใช้ความรุนแรงใช้ความก้าวร้าวจะโดยภาษาลีลาหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเลยทำให้เรารู้ว่าเอ๊ะนี่ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะชนะหรือเปล่า แต่ตั้งใจไปถึงประเด็นอื่น อันเป็นเป้าหมายอื่น ที่เป็นเป้าหมายหลักของกลุ่มก้อนของตัวเองหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ เป็นซีนารีโอที่2ที่หลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยได้ ท่านนายวิโรจน์ไม่หยิบเรื่องสนามหลวงขึ้นมาพูด นายวิโรจน์อาจจะไม่มีผลงานไม่มีอะไรที่มันเป็นประเด็นที่สังคมหรือว่าสื่อจะจับจ้อง ก็เลยจะต้องใช้ตัวนี้เพื่อจะผลักดันตัวเองให้ขึ้นมาอยู่ใน หน้าต้นๆ ของข่าวหรือเปล่า นะฮะเป็นยุทธศาสตร์แบบนี้ใช่หรือไม่ นะฮะ และอีกนัยยะหนึ่งก็คือการหยิบประเด็นนี้มาเพื่อจะ กระทบไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่หรือไม่นี่คือคำถามนะครับ ผมถาม ท่านอย่าลืมนะครับว่าการชุมนุม ถ้าเกิดว่ามีฐานแห่งการก่อเกิดการชุมนุม ที่เป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหมือนในอดีตเนี่ย สนามหลวงนี่ก็จะกลายเป็นพื้นที่ ที่ใช้ ในการที่จัดการประท้วงการชุมนุมเสมอมา และณวันนี้ก็ต้องยอมรับว่า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ยังคงเป็นสถานที่ที่เป็นจุดกำเนิดของการเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่ กรณีของการชุมนุมที่ผ่านมาท่านคงจำได้ว่า กลุ่มของคณะของผู้ที่ชุมนุมประท้วงในกลุ่มก้อนนี้แหละครับ เขายังทำพิธีในการฝังหมุดปักหมุดของคณะราษฎรที่สนามหลวงเลยจำได้ใช่ไหมครับ มันคือเรื่องหยิบโยงเดียวกันใช่หรือไม่ นี่คือคำถามที่ผมถาม และผมเชื่อว่าคำถามที่ผมถามนี้ก็คงเป็นคำถามที่หลายคนถามเช่นกัน วันนี้ ก็เลยมีบทกลอนยังไม่เห็นมีใครทวงอาจารย์เรื่องบทกลอนเลยนะฮะ ทวงหน่อยสิจะได้อ่านให้ฟัง <laughs> หรือว่าอ่านเองแล้วเข้าใจแล้วก็เลยไม่อยากฟังอาจารย์อ่านนะครับ มีคุณเมตตาเข้ามาแล้วสวัสดีนะครับนะฮะมีใครเข้ามีครับทักทายกันหน่อยนะครับในช่วงของกลางๆของรายการนะครับเดี๋ยวจะอ่านกลอนให้ฟังนะครับเรื่องของสนามหลวง นะครับ อ่ะพร้อมแล้วนะครับรอฟังและคุณเมตตาบอกรอฟัง ขอคืนสนามหลวง ออกมาท้วงมาทวงเห่า กะโหลกหนาปัญญาเบา ด้วยขาดเขลาเมาอธรรม หวังเพียง เสียงแห่โห ชอบโวกโวแต่โชต่ำกลางกลากแต่อยากนำ เก่งแต่ย่ำระยำการ กองขยะมลพิษเศรษฐกิจรถโดยสาร คนจนคนว่างงานคนไร้บ้านบานตะไทย ปัญหาด่วนเสือกไม่เห็น เลือกประเด็นที่ไม่ใช่ อาการหลักหนักเกินไป โรคบ้าใหม่ไม่ทุเลา <laughs> ก็ อันนี้เป็นแค่ scenario เดียวนะฮะแต่ความจริงที่เราคุยกันในรายการจะเห็นว่ามันมี scenario 2 scenario นะคุณฟาติมาสวัสดีครับนะฮะคุณสรดาสวัสดีเช่นกันนะครับ คุณศิริรัตน์อยากฟังทุกอะไรทุกกลอนเหรอ <laughs> คุณเล็กครับสวัสดีครับหรือว่าทุกวัน คุณธียุภาบอกอยากฟังค่ะอ่านได้ฟังแล้วนะอ่านไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นบทสะท้อนกลอนนี้คือการบันทึกสถานการณ์ของบ้านเมืองไว้ในตัว บทกลอนบทกวี และผมก็เชื่อว่า บทกวีที่อาจารย์จักรเขียนมา ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าท่านหยิบมันขึ้นมาอ่านสักบทใดบทหนึ่งผมก็เชื่อว่า แฟนรายการหรือแฟนคลับอาจารย์จะนึกออกทันทีเลยว่า เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในช่วงไหนอย่างไร การเขียนบทกวีจึงเป็นการบันทึกสถานการณ์ของบ้านเมืองนั่นเองนะครับคุณปริชาติสวัสดีครับวันนี้มาสายใช่ไหมคุณยุพินสวัสดีครับนะฮะคุณอรสาจากเบลเยียมบอกสุดยอดค่ะขอบคุณมากนะครับคุณพัชยาบอกพร้อมฟังค่ะ ขอบคุณมากเลยที่รอฟังพร้อมฟังกัน เมื่อเช้านี้นะครับผมนำชุด PPE นะครับที่ได้รับมอบมาจาก ทางแฟนคลับ ในครอบครัวของอาจารย์จักรเนี่ยนะครับ นำไปมอบให้กับโรงพยาบาลภาชีอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา50 ชุดครับเป็น50 ชุดสุดท้ายละคือตอนนี้ ผมไม่มีชุด PPE มอบให้ใครแล้วนะตอนนี้มอบให้หมดแล้วนะครับหลังที่ได้มาแล้วก็มอบให้ทั้งโรงพยาบาลพุทธชินราชที่พิษณุโลกมอบให้กับทางมหาวิทยาลัยนเรศวรนะฮะแล้วรอบนี้ก็มอบให้กับโรงพยาบาลภาชีอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ได้มอบให้กับทางโรงพยาบาลไปแล้วนะครับพอทราบข่าวมาว่าโรงพยาบาลเล็กๆอย่างโรงพยาบาลภาชีนั้นก็มีผู้ติดเชื้อที่เป็นคนป่วยในและคนป่วยนอกเยอะครับก็เลยต้องนำมามอบให้คุณปริชาติบอกสุดยอดค่ะขอบคุณมากครับคุณพัชยาบอกถูกใจมากค่ะขอบพระคุณมากๆครับคุณสุมารีนะครับคุณสำเริงนะครับจากบางกะปิรายงานตัวคุณบ่าวครับขอเรื่องอุ้งอิงบ้างครับอาจารย์ <laughs> คุณพจนาถเข้ามาแล้วแฟนคลับของน้องวิลานะครับนะก็ ถ้าเรื่องของอุ๊งอิ๊งนะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับ 20 นาฬิกานะครับผมให้สัมภาษณ์ในรายการ ของท่านของพี่โอนะครับของพี่โอนะครับ เล่าข่าวเด่นเล่นข่าวดังนะครับให้สัมภาษณ์ในประเด็นของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับก็ครึ่งชั่วโมงเต็มๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามารีรันให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณแซมบอกว่ายุ่งมากไม่ได้เข้ามาทักทายสวัสดีครับผมนะฮะขอบคุณมากเลยที่มาทักทายกันนะครับนะฮะ ส่วน เมื่อวานนี้นะฮะที่ติดภารกิจแล้วก็ไม่ได้ทำรายการก็ไปร่วมฟังพระสวดอภิธรรมศพนะครับแล้วก็นำทั้งพวงหรีดแล้วก็น้ำดื่มไปมอบให้นะก็เมื่อวานนี้2งานเลยนะครับงานศพที่วัดคูหาสวรรค์นะครับที่1นะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ที่วัดบึงพระ ก็ได้ทำบุญนะครับโดยนำเอาน้ำดื่มไป มอบให้นะครับก็ถือว่าเป็นสะพานบุญให้กับพวกเราทุกท่านนะครับเพราะทุกท่านที่มอบดาวให้ที่โอนเงินมาให้นะหรือว่าส่งสิ่งของมาให้นั้นก็นำไปสู่การเข้าโครงการเราจะก้าวไปด้วยกันแล้วก็ทำประโยชน์แบบนี้ให้กับพี่น้องประชาชน ที่ บึงพระนะครับที่งานศพที่บึงพระผมนำไปมอบให้ตอนแรกนะครับ ประมาณสักเกือบ200 ขวดนะครับวันนี้ก็ได้ทราบมาว่า ไม่พอนะครับทางเจ้าภาพก็โทรศัพท์มาขอเพิ่มนะฮะก็นำไปมอบให้เพิ่มเรียบร้อยละวันนี้นะครับอีกประมาณ 12 5 6 10 ก็ประมาณสัก12 12 12 ประมาณอีกเกือบ200 ขวดนะครับก็เอามอบให้ไปนะครับคุณเมย์บอกว่า อาจารย์พักผ่อนมากๆนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณสุรดาบอกว่านึกแล้วอาจารย์หายไปหายควักเลยเมื่อวานกราบขออภัยด้วยนะครับนะฮะขอบคุณมากๆเลยก็เดินทางเยอะนะครับเพราะว่าเดินทางจากพิษณุโลกแล้วก็มาพระนครศรีอยุธยาที่จะมา มอบชุด PPE นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ติดภารกิจต่อที่ กรุงเทพเนี่ยนะครับพรุ่งนี้จะไปร่วมในงานมงคลสมรสนะครับแล้วก็จะรีบเดินทางกลับพิษณุโลกเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ย ช่วงเช้าตั้งแต่ 9 นาฬิกาถึงเที่ยง จะต้องเป็นวิทยากรบรรยายทางออนไลน์นะครับให้กับ นักศึกษาปริญญาตรี ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี นะครับก็จะบรรยายให้แล้วก็ตอนบ่าย ผมก็มีภารกิจต่อในวันอาทิตย์นะครับนะก็ไปเป็น ขึ้นทอดผ้าให้กับ งานศพที่วัดดงหมีนะครับเป็นโยมพ่อของเจ้าอาวาสนะครับซึ่งพระอาจารย์เจ้าอาวาสนั้นเป็นลูกศิษย์นะครับที่ผมสอนที่ปริญญาโทก็ต้องเดินทางไปนะครับส่วนวันจันทร์ก็จะนำรถปันสุขนำน้ำดื่มนะครับไปจัดบริการให้กับ พี่น้องประชาชนที่วัดสะสี่เหลี่ยมนะเพราะว่าจะมีประชาชนเข้ามาร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดวัดนะครับก็เราก็เลยเข้าไปดำเนินการนะฮะจัดน้ำจัดเครื่องดื่มนะให้เป็นกำลังใจกับคนที่ทำประโยชน์กับสังคมนะครับก็ตารางก็ยาวเหยียดเลยค่ะเล่าให้ฟังนะครับคุณผงธุลีสวัสดีครับผมโอเคเลยนะครับ คุณน้อยบอกอาจารย์ไม่อยากเป็นหัวหน้าครอบครัวมากเลยครับไม่เลยครับครอบครัวอาจารย์จักรไม่มีหัวหน้าครอบครัวครับแต่เราคือครอบครัวเดียวกัน <laughs> แล้วก็ยืนยันนะครับว่าครอบครัวอาจารย์จักรเกิดก่อนครอบครัวเพื่อไทยนะครับเพราะว่าครอบครัวอาจารย์จักรหรือว่าที่เราเรียกกันว่า อาจารย์จักรแฟนคลับเนี่ยเราใช้คำพูดว่าครอบครัวอาจารย์จักรเราคนครอบครัวเดียวกันมานานนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นครอบครัวเราไม่เหมือนครอบครัวของเพื่อไทยเขาครับเพราะครอบครัวเพื่อไทยเขานั้นเขามีหัวหน้าครอบครัวเราไม่มีหัวหน้าครอบครัวครับนะเราทุกคนเท่าเทียมกัน <laughs> โอเคครับคุณดารุณีจากบางน้ำเปรี้ยวขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านนะครับนะฮะมีใครเข้ามาทักทายครับคุณวรรณภาดูแลสุขภาพนะครับอาจารย์ทำงานเยอะจังขอบคุณมากครับทำงานเยอะแต่มีความสุขครับ ก็เดี๋ยวนอนหลับแป๊บเดียวตื่นมาก็ สดชื่นแล้วก็ทำต่อไปแต่ดูสิอาจจะดูผมเหนื่อยๆเพราะดูผมเผ้ามันกระเซาะกระเซิงนะฮะยังไม่ได้ไปตัดผมเลยความจริงผมตั้งใจจะตัดวันนี้นะฮะแต่ว่า ช่างตัดผมเขาขออนุญาตหยุด ยาวเลยนะครับช่างตัดผมประจำของผมเขาบอกว่าโควิดระบาดเยอะมากเขาขออนุญาตที่จะหยุดงานนะฮะแล้วก็ไม่ตัดผมนะฮะ ก็ให้ผมไปตัดที่บ้านผมก็เกรงใจนะฮะเดี๋ยวไปหาช่างใหม่ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยตัดอีกทีหนึ่งนะครับนะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างหาช่างก่อนนะฮะหรือจะต้องฝึกตัดผมเองก็กระไรอยู่นะ <laughs> ตัดเองไม่ได้นะก็พอผมยาวแล้วมันหน้าตามันจะโทรมจริงนะอันนี้ยอมรับจริงๆนะครับเดี๋ยวจะรีบจัดการให้นะครับ เอาละครับนะวันนี้คุยกันมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็พรุ่งนี้อย่าลืมนะ ตอน 20 นาฬิกานะครับมาฟังการให้สัมภาษณ์ของผมนะครับที่พูดถึงประเด็น หัวหน้าครอบครัวนะครับนะฮะ คุณธรเดชบอกอาจารย์สวัสดีครับห่วงสุขภาพหน่อยนะครับครับผมนะฮะนะขอบคุณมากๆเลยที่ให้กำลังใจกันแล้วก็ห่วงใยกันนะครับคุณอาสมาเรียอาจารย์วกเข้ามาจนได้หัวหน้าครอบครัว <laughs> คุณสุวินบอกอาจารย์อยากเห็นอาจารย์อุ้มน้องไก่ที่สวนดูอบอุ่นอ๋อผมอุ้มเขา ทุกวันเลยเดี๋ยวเอารูปมาลงให้อีกนะครับเพิ่งจะกอดกัน กับน้องไก่ไปเมื่อ วันสองวันนี้เองนะครับก็จะดูแลเขาตอนนี้ก็พยายามจะ อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านี้คงได้ทำบ้านให้เขาอย่างเป็นจริงเป็นจังตอนนี้คือกำลังขนทรายเข้าบ้านไก่อยู่นะครับคุณน้องฟินแลนด์ครับสวัสดีครับจากฟินแลนด์สวัสดีนะครับนะฮะขอบคุณมากเลยที่เข้ามาทักทายกัน คุณพัชยาบอกว่าอะไรเนี่ยตรกอีกแล้วตลกอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเอารูปเล่นกับไก่มาให้ดูนะครับตอนนี้ ปลาผมก็ตัวโตเลยนะลืมอวดเรื่องปลาเลยเอาไว้วันหลังแล้วกันนะเอาดวงปลามาอวดงั้นลาไปก่อนนะครับวันนี้ครับดูแลสุขภาพเช่นกันนะครับแล้วพบกันวันพรุ่งนี้ 20 นาฬิกาเป็นเทปรีรันวันอาทิตย์ก็ 20 นาฬิกาเทปรีรันกลับมาพบสดๆกันก็คือวันจันทร์นะครับลาไปก่อนนะครับวันนี้ สวัสดีนะครับขอบคุณสำหรับดาว50ดวงไม่รู้มาจากใครไม่ได้หันมามองเลยนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา